สวัสดีครับนักเรียนวันนี้กลับมาพบกันกับครูบอสอีกครั้งนะครับในวิชาสุขศึกษานะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องการป้องกันโรคติดต่อนะครับ อี พี สองนะครับต่อจากครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วนะครับ อ่าถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเตรียมหนังสือขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูตังไปเลยไปกันเลยครับ อ่าคราวนี้นะครับนักเรียนมาต่อกันนะครับที่หน้าหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับนักเรียน เปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ เราจะมาต่อจากโรคที่แล้วนะครับนั่นก็คือ โรคตาแดงนะครับก็คราวนี้ก็จะเป็นโรคไข้เลือดออกนะครับ โรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสและติดต่อโดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคนะครับซึ่งยุงลายมักจะหากินในเวลากลางวันและกัดผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกนะครับ แล้วนำเชื้อไข้เลือดออกไปแพร่ให้กับผู้อื่นนะครับยุงลายนะครับเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกนะครับนักเรียน อาการของโรคนะครับก็จะมีอาการไข้ขึ้นสูงอย่างรวดเร็วนะครับ และนานหลายวันเบื่ออาหาร ปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องอาจมีจุดเลือดเล็กๆนะครับตามร่างกายอาจถ่ายอุจจาระมาเป็นสีดำนะครับหรือมีเลือดปนออกมาในช่วงระยะไข้ลดนะฮะผู้ป่วยจะมีอาการกระสับกระส่าย มือเท้าเย็นรอบปากเขียวอาจมีอาการปวดท้องมากก่อนจะมีอาการช็อก ชีพจรเบาเร็วความดันต่ำนะครับ การปฏิบัติตนเมื่อป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกนะครับ หนึ่ง หากมีไข้ขึ้นสูงติดต่อกัน สองถึงสาม วันนะครับและมีอาการคล้ายอาการไข้เลือดออก ไม่ควรกินยาลดไข้เองนะครับและควรรีบไปพบแพทย์นะครับ สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอครับ สาม ปฏิบัติตนตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับ โรคนี้อันตรายมากเลย ในประเทศไทยเราเนี่ยผู้ที่ เอ่อเสียชีวิตจากการเป็นโรคไข้เลือดออกเนี่ยมีสูงมากนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นเราควรระวังนะครับ การป้องกันการติดเชื้อและแพร่กระจายของโรคนะครับ หนึ่ง ระวังไม่ให้ยุงลายกัดโดยไม่เข้าไปเล่นในที่มืด อับทึบและในห้องที่ไม่มีมุ้งลวดนะครับควรนอนกลางมุ้งเสมอนะฮะ สอง ทำลายแหล่งน้ำขังซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในบริเวณบ้านโรงเรียนและชุมชนนะครับ ใส่เกลือหรือทรายเคมีอเบตนะครับในภาชนะที่มีน้ำขังในบ้านเช่นแจกันดอกไม้จานรองขาตู้กับข้าวเพื่อป้องกันยุงลายไม่มาวางไข่นะครับ สาม ปฏิบัติตนตามมาตรการ ห้า ป นะครับ ของกระทรวงสาธารณสุขดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ปที่หนึ่งนะครับ ปิด คือปิดภาชนะที่มีน้ำขัง เช่นโอ่งน้ำ บ่อซีเมนต์ในห้องน้ำนะครับ ปที่สองนะครับ เปลี่ยน คือเปลี่ยนน้ำในภาชนะที่มีน้ำขังเสมอ เพื่อป้องกันยุงลายวางไข่นะครับ เช่นแจกันดอกไม้ จานรองกระถางต้นไม้นะครับ ปที่สามก็คือปล่อยครับ ปล่อยก็คือปล่อยปลาเช่นปลาสอด ปลาหางนกยุงนะครับ ลงในภาชนะที่มีน้ำที่ไม่สามารถปิดฝาได้นะครับ เช่นอ่างบัวหรือบ่อปลานะครับ สี่ ปที่สี่นะครับ ปรับ คือปรับสิ่งแวดล้อมภายในบ้านนะครับ ให้โปร่งใสโล่ง เช่นตัดต้นไม้ที่รก ตัดกิ่งไม้ เปิดหน้าบ้าน เปิดหน้าต่างในบ้านให้สว่างนะครับ ต่อไปปที่ห้านะครับ ปสุดท้าย ปฏิบัติครับ คือปฏิบัติการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุกๆเจ็ดวันนะครับ โรคต่อไปนะครับ โรคหัดครับ โรคหัดเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส เกิดได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่นะครับ และเกิดได้ทุกฤดูกาล โดยเฉพาะฤดูหนาวจะมีการระบาดมากนะครับ การติดต่อสามารถติดต่อได้โดยการไอ หรือจามรดกันนะครับ โดยเชื้อไวรัสเนี่ยจะแพร่กระจายในน้ำมูก น้ำลายหรือเสมหะของผู้ป่วย การคลุกคลีกับผู้ป่วยจะทำให้ติดโรคนี้ได้ง่ายมากนะครับ อาการของโรคนะครับ ผู้ที่เป็นโรคหัดเนี่ยจะมีลักษณะอาการดังนี้นะครับ หนึ่ง มีไข้ขึ้นสูง มีน้ำมูกไหล และมีอาการไอร่วมด้วยนะครับ สอง มีผื่นคันบริเวณผิวหนัง สาม ตาแดงมีขี้ตามาก ไม่กล้าสู้แสงสว่างนะครับ สี่ คอแดงและเริ่มมีเม็ดขาวเล็กๆ ขนาดเท่าหัวเข็มหมุดที่บริเวณฟันกรามนะครับ ห้า มีผื่นขึ้นบริเวณใบหน้า จากนั้นจะลามไปตามตัวจนถึงแขนขาและเท้านะครับ หก ผื่นเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีคล้ำขึ้นนะครับ ตัวลายมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆ คล้ายๆผดนะครับ เจ็ด อาจเกิดโรคแทรกซ้อนคือ ปอดบวม หูชั้นกลางอักเสบ อุจจาระร่วง สมองอักเสบ ตาแดง และไอนะครับ การปฏิบัติตนเมื่อป่วยเป็นโรคหัดนะครับ หนึ่ง เมื่อมีไข้ขึ้นสูง ให้รับประทานยาลดไข้ และเช็ดตัวเบาๆ เพราะอาจเกิดการชักได้นะครับ สอง นอนพักผ่อนมากๆ สาม ดื่มน้ำมากๆ เพื่อป้องกันภาวะร่างกายขาดน้ำครับ สี่ รับประทานอาหารอ่อนๆ ที่มีคุณค่าทางโภชนาการเช่น ข้าวต้ม โจ๊ก ห้า ใช้คลาไมน์ทาผิวที่ลดอาการคันได้นะครับ หก อยู่ในที่ที่มีแสงน้อยๆนะครับ เพื่อลดอาการระคายเคืองตานะครับ เจ็ด รับประทานยาตามที่แพทย์สั่งนะครับ วิธีการป้องกันนะครับ การติดเชื้อและแพร่กระจายของโรคนะครับ หนึ่ง แยกผู้ป่วยและแยกสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ จากผู้ป่วยนะครับ สอง ไม่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคหัดนะครับ จนกว่าจะแน่ใจว่าหายแล้วจริงๆนะฮะ สาม เมื่อหายป่วยควรทำความสะอาดเครื่องนุ่งห่มที่นอนให้สะอาดอยู่เสมอนะครับ สี่ ดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ โรคต่อไปนะครับ โรคอีสุกอีใสครับ โรคอีสุกอีใสเกิดจากเชื้อไวรัส ซึ่งทำให้เกิดโรคตั้งแต่เด็กได้จนถึงผู้ใหญ่นะครับ การติดต่อสามารถติดต่อกันได้จากการไอจาม หรือหายใจรดกันนะครับ การใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วย หรือการสัมผัสร่างกายผู้ป่วย โดยเฉพาะบริเวณตุ่มน้ำใสนะครับ จะทำให้ติดโรคได้ง่ายมากเลยครับ นอกจากนี้หญิงตั้งครรภ์นะครับ ที่เป็นโรคอีสุกอีใสมีโอกาสติดต่อไปถึงทารกที่อยู่ในครรภ์หรือแรกเกิดนะครับ แรกคลอดนะครับ ทำให้เกิดการติดเชื้อที่รุนแรงในทารกได้ครับ อาการของโรคนะครับ อีสุกอีใสเนี่ย นั่นเป็นโรคที่มีไข้เพียงไม่กี่วันก็สามารถหายได้เองนะครับ ตุ่มอีสุกอีใสเนี่ยจะเกิดขึ้นรุนแรงในวัยรุ่นและผู้ใหญ่มากกว่าเด็กนะครับ และจะตกสะเก็ดค่อยๆหายไปภายใน หนึ่งถึงสาม สัปดาห์นะครับ อาการของโรคเนี่ยหนึ่งนะครับ มีไข้ ซึ่งในเด็กเนี่ยจะมีไข้ต่ำ แต่ผู้ใหญ่เนี่ยมักจะมีไข้สูงนะครับ สอง เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย และปวดเมื่อยตามร่างกายครับ สาม มีผื่นแดงขึ้นทั่วร่างกายนะครับ โดยเฉพาะใบหน้าและลำตัว เมื่อเริ่มมีไข้หรือหลังจากมีไข้ไปแล้วหนึ่งวันครับ สี่ ตุ่มนูนแดงกลายเป็นตุ่มนูนใสนะครับ ตุ่มน้ำใสๆนะฮะ มีอาการคัน ต่อมากลายเป็นหนองและแห้งดำนะครับ เป็นสะเก็ดในเวลาต่อมาครับ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสในเด็กอายุ หนึ่งถึงสิบสอง ปีเนี่ยฉีดเพียง หนึ่ง เข็มนะครับ สำหรับอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปเนี่ยจะต้องฉีด สอง เข็มนะครับ ห่างกันอย่างน้อย หนึ่ง เดือน ซึ่งจากการศึกษาพบว่าภูมิคุ้มกันจากวัคซีนอยู่ได้ยาวนานถึง ยี่สิบ ปีครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าอีสุกอีใสครับ รู้ไหมครับ นั่นก็เพราะว่าบางทีตุ่มที่ขึ้นมานั้นนะครับ มีหนองอยู่ข้างในนะครับ บางทีก็กลายเป็นน้ำใสๆ จึงเรียกว่าอีสุกอีใสนะครับ การปฏิบัติตนเมื่อป่วยเป็นโรคอีสุกอีใสนะครับ มีดังนี้นะครับ หนึ่ง เมื่อมีไข้ขึ้นสูงนะครับ ให้รับประทานยาพาราเซตามอล เพื่อลดไข้นะครับ สอง พักผ่อนอย่างเพียงพอและดื่มน้ำมากๆนะครับ สาม ดูแลรักษาผิวหนังให้สะอาดอยู่เสมอนะฮะ สี่ ถ้ามีอาการคันมากๆ ควรใช้ยาแก้คันนะครับ เพื่อลดอาการคันครับ ห้า ไม่แกะหรือเกาตุ่มนะครับ เพราะจะทำให้ติดเชื้อได้อีกนะครับ วิธีป้องกันการติดต่อและการแพร่กระจายของโรคนะครับ หนึ่งเลย ไม่เล่นคลุกคลีกับผู้ป่วยนะครับ ที่เป็นโรคอีสุกอีใสนะครับ เพราะจะทำให้ติดเชื้อโรคได้ง่ายมากนะครับ ติดโรคได้ สอง ดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงนะครับ อยู่เสมอ พักผ่อนอย่างเพียงพอด้วยนะครับ สาม ผู้ป่วยควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปใกล้ชิดกับผู้อื่นนะครับ และปิดปากหรือจมูกนะครับ ทุกครั้งเมื่อจามหรือไอ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคนะครับ สี่ ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคอีสุกอีใสนะครับ เอาละครับนักเรียนนะครับ เสร็จแล้วนะฮะเรามาทำกิจกรรมกันนะครับ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ นักเรียนจะเจอนะครับ กิจกรรมการป้องกันการติดต่อของโรคนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ นักเรียนสำรวจอาการเจ็บป่วยที่ตนเองเคยเป็นนะครับ โดยเขียนเครื่องหมายลงในเครื่องหมายถูกนะครับ ลงในวงกลมนะครับ ที่ตรงกับความจริงนะครับ ตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับนักเรียน อ่ะ อย่างเช่นอาการแรกเลย ปวดศีรษะนักเรียนเคยเป็นไหม เคยก็ติ๊กลงไปนะครับ ตัวร้อนจัด คลื่นไส้ มีไข้สูง เบื่ออาหาร มีตุ่มน้ำใสๆขึ้นมาตามร่างกาย ไอ มีผื่นคันขึ้นตามผิวหนัง อ่า ถ้ามีข้อไหนนะครับ นักเรียนก็สามารถติ๊กมาได้นะครับ สำหรับข้อที่นักเรียนเคยเป็นจริงนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองนะครับ บอกว่า นักเรียนศึกษารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอาการของโรคติดต่อนะครับ และตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนเขียนเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายถูก หน้าเชื้อโรค หน้าชื่อโรคที่สามารถติดต่อกันได้นะครับ จากการไอหรือจาม นักเรียนก็มาดูว่าโรคใดนะครับ ตามนี้ สามารถติดต่อกันได้ด้วยการไอหรือจามนะครับ ใช่ไข้หวัดใหญ่หรือเปล่า ใช่ โรคหัดไหม นักเรียนก็ลอง ทำดูนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สามใหญ่นะครับ นักเรียนเปิดมาหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ นักเรียนเจอข้อสามใหญ่ บอกว่า นักเรียนวิเคราะห์สาเหตุการติดต่อวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคนะครับ โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในรูปหัวใจนะครับ หน้าคำตอบที่ถูกต้องและบันทึกคำตอบนะครับ ลงในแผนภาพความคิดนะครับ เรามาดูนะครับ มันจะมีทั้งหมด ห้าโรคนะครับ จะมี ข้อนี้ก็จะเป็นหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แล้วก็หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ข้อสามนะครับ นักเรียนทำแค่ข้อสามนะครับ มาดูครับ โรคแรกนะครับ โรคอะไรครับ โรคไข้หวัดใหญ่ คราวนี้นะครับ สาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียครับ เช่นถ้าเป็นแบคทีเรีย นักเรียนก็ติ๊กติ๊กไปนะครับ แต่เป็นเชื้อไวรัสก็ติ๊กที่เป็นเชื้อไวรัสนะครับ ต่อไปนะครับ การติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อได้อย่างไรนะครับ คือ ที่เขาให้มาก็ ใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วย หรือรับประทานอาหารสุกๆดิบๆ นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกครับ อ่าใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยใช่ไหม ต่อไป นี่ครับ วิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยวิธีการเนี่ยทำได้อย่างไรนะครับ นักเรียนก็เขียนลงมานะครับ ให้ถูกต้องนะครับ อ่าสรุปนะครับ นักเรียนก็จะมี การบ้านก็คือข้อหนึ่งใหญ่ ข้อสองใหญ่ และ ข้อสามใหญ่เท่านั้นนะครับ มีทั้งหมดสามข้อนะครับ นักเรียน ขอให้นักเรียนทำให้ถูกต้องนะครับ อ่ะครูบอก็หวังว่านักเรียนนะครับ จะรู้จักโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าอาการเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เวลานักเรียนไปเข้าชุมชนหรือว่าไปพบเจอคนประเภทที่มีอาการตามนี้นะครับ นักเรียนก็จะสามารถป้องกันตัวเองได้นะครับ ถ้านักเรียนมีอาการนักเรียนก็สามารถวินิจฉัยได้ว่าเรานั้นเป็นโรคอะไรนะครับ เราก็จะรักษาได้ท่วงทันเวลานะครับ แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งเวลาช่วงนี้นะครับ มีโรคระบาดนะครับโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งอันตรายมากเลยใช่ไหมครับ นักเรียนเวลาออกไปไหนเนี่ยก็พยายามป้องกันนะครับ พกแอลกอฮอล์ไว้ฉีดล้างมือด้วยนะครับ แล้วก็สวมแมสป้องกันเชื้อโรคนะครับ เข้าสู่ร่างกายนะครับ และเป็นไปได้ อย่าออกไปไหนบ่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เชื้อโรคระบาดหนักมากเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย